ในมือซ้ายสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมาในมือของเพศหญิงมือนี้ เส้นชีวิตที่ยาวแล้วก็มีเส้นลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นคนมีเส้นชีวิต2เส้นนะคะแต่จริงๆแล้วเส้นนี้คือเส้นอุปถัมภ์นะคะแต่เข้มและชัดและยาวเหมือนเส้นชีวิตดังนั้นก็จะมีดวงของคนที่เหมือนกับมีเส้นชีวิต2เส้นนั่นคือเป็นคนที่โชคดีนะคะ เป็นคนที่จะเหมือนกับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เวลาเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็มักจะหลุดรอดพ้นมีคนเข้ามาช่วยนะคะมีโรคภัยไข้เจ็บก็จะเยียวยารักษาหายได้อุบัติเหตุก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะคะดังนั้นถือได้ว่าชีวิตโชคดีมีเส้นชีวิต2เส้นนะคะมักจะ หลุดรอดพ้นจากบ่วงกรรมบ่วงเวรอุปสรรคปัญหานะคะมรสุมในชีวิตได้ชีวิตราบรื่นบั้นปลายสุขสบายได้นะคะ และมีสามเหลี่ยมอยู่บนช่วงต้นชีวิตสามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งดังนั้นนะคะโชคดีตั้งแต่อายุน้อยๆอาจจะเป็นคนที่มี สมบัติได้รับมรดกหรืออาจจะประสบความสำเร็จมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะอาจจะได้บ้านได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์ได้มรดกนะคะได้ทรัพย์สินเงินทอง มาตั้งแต่ช่วงก่อนวัย 25 นะคะ มีเส้นแยกออกมาจากเส้นชีวิตดวงมีเรื่องของการเดินทางโยกย้ายนะคะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่ช่วงอายุราวๆวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นจนถึง20กว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เส้นสมองยาวมีเส้นที่แยกออกงอนไปทางเนินพุธเฉลียวฉลาดความจำดีสติปัญญาดีนะคะและปลายเส้นสมองแยกหมายความว่าเก่งสองทางมีทักษะสองอย่างอาจจะมีรายได้สองทางทำงานสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าทำราชการไปด้วยก็อาจจะมีธุรกิจหรือมีรายได้อย่างอื่นเพิ่มเข้ามามีรายได้สองทางนะคะ เส้นใจสวยนะคะยาวมาจนถึงเนินพฤหัส คนที่เส้นใจสวยก็จะมีความสุขนะคะมีชีวิตคู่ชีวิตรักราบรื่นมีความสุขสมหวังดีนะคะแล้วก็เส้นใจแยกออกมาเป็นซ่อมเป็นคนดีไว้เนื้อเชื่อใจได้เป็นคนมีความรับผิดชอบมีโอกาสมีความสุขสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรักได้นะคะแต่ตรงจุดนี้เรียกว่า ถุงทรัพย์รั่วเพราะฉะนั้นจะเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ถึงแม้จะมีรายได้ดีนะคะมีเงินเดือนสูงมีรายได้หลายทางมีโชคมีลาภก็ตามแต่ก็จะฟุ่มเฟือยนะคะใช้จ่ายเก่งมีทางออกของเงินอยู่เรื่อยๆหรือมีคนช่วยใช้เงินนะคะเพราะก็มีเส้นตกร่องดังนั้นก็จะเป็นคนที่เงินทองรั่วไหลเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่จ่ายง่ายสายเปย์ใจดีขี้สงสารนะคะอะไรที่เป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยเป็นเรื่องของความสิ้นเปลืองเนี่ยมักจะทำให้เงินทองเนี่ยรั่วไหลนะคะอาจจะต้องเก็บในรูปแบบของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนนะคะถ้าเก็บเป็นเงินสดเนี่ยมันรั่วไหลหมดเก็บไม่อยู่ เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ยาวไปนะคะ โชคดีในเรื่องของอาชีพการงานนะคะไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใดก็มักจะเจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะและมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเส้นจากเนินจันทร์เข้ามาค้ำดวงมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองในเรื่องของอาชีพการงานนะคะเส้นอาทิตย์ก็ชัดมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมี ยศถาบรรดาศักดิ์และบั้นปลายชีวิตก็จะมีหลักทรัพย์ได้มรดกมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีเส้นมรดกด้วยนะคะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านทรัพย์สินเงินทองโชคลาภนะคะอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะโชคลาภเงินทองความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศได้มาแบบไม่ยากไม่เย็นนะคะและก็ยังมีเส้นบุญเก่าบารมีเก่ามีโชคนะคะเช่นลาภลอยลาภจรถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้มรดก สัญลักษณ์รูปดาวบนเนินอังคารสูงมีอำนาจและเงินตรานะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ดี ส่วนเส้นตรงนี้ไม่ดีให้ระมัดระวังความรุนแรงนะคะการขัดแย้งการมีศัตรูนะคะความรุนแรงอันตรายนะคะให้ระมัดระวังอย่าประมาท เส้นที่มาจากเนินจันทร์นะคะเข้ามาค้ำก็ถือได้ว่าดวงมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะ ส่วนเส้นตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะว่าจะมีความลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหาถูกหลอกลวงนะคะให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียอกเสียใจให้ระมัดระวังเรื่องของกิเลสตัณหาความลุ่มหลงมัวเมานะคะหรือการถูกหลอกลวงเอาไว้ด้วยเส้น ต่อไปนะคะเส้น เดินทางคนที่มีเส้นเดินทางเยอะก็จะเป็นคนที่เดินทางเก่งเดินทางบ่อยมีโชคจากการเดินทางได้มีโอกาสเดินทางไกลไปในต่างประเทศต่างแดนประเทศไกลๆด้วย กากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนมีซิกเซนส์มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่6มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วก็เป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เส้นพุทธ พูดจาดีมีวาทศิลป์พูดเป็นเงินเป็นทองเฉลียวฉลาดนะคะเจรจาติดต่อค้าขายเก่งแล้วก็เฉลียวฉลาดในเรื่องเงินเงินทองทอง เส้นวาสนามีมาจากหลายถิ่นหลายที่นะคะดังนั้นการงานเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนนะคะอุปถัมภ์จากครอบครัว สามเหลี่ยมบนเนินเนปจูนมีโชคแบบฟลุกๆนะคะลาภลอยลาภจรโชคทางด้านการเสี่ยงมรดกนะคะหรือถูกหวยถูกลอตเตอรี่ โชคลาภเงินทองความสำเร็จเกียรติยศเงินทองได้มาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบฟลุกๆยอมหักไม่ยอมงอมุทะลุดุดันบางทีก็ใจร้อนวู่วามนะคะ สำหรับเส้นนี้ให้ระมัดระวังว่าจะขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะคะ คนใกล้ตัว คนสนิทญาติพี่น้องนำปัญหามาให้มีความขัดแย้งกัน Worry line วิตกกังวลสูงนะคะคิดมากคิดเยอะ Money line เยอะหาเงินเก่งการเงินสะพัดคล่องตัวแล้วก็มรดกมีมรดกไว้ให้กับบุตรหลานบริวารของตัวเองสามารถสะสมทรัพย์สินเงินทองเป็นมรดกไว้ให้กับบุตรหลานบริวารของตัวเองได้ Ambition Line เป็นคนทะเยอทะยานรักความก้าวหน้ากระตือรือร้นนะคะสู้แล้วรวยเป็นคนอึดคนอดทน Ring of Solomon เป็นผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมะสวดมนต์นั่งสมาธิมีโอกาสได้ฌานเป็นผู้มีปัญญาดี เส้นเชื่อมลักษณะแบบนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนที่บางทีก็ใจร้อนนะคะทำอะไรตามใจตัวเองเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เส้น Family Line มีเกาะมีโซ่เล็กน้อยก็จะมีความวุ่นวายความขัดแย้งบ้างภายในครอบครัว
หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่ 2 ก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ 1 คลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ 25 หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ 5 คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ 990 บาทค่ะ